สวัสดีครับนะครับผมพบกันอีกครั้งนะครับกับวันศุกร์ที่ 13 มิถุนายน 2568 นะครับประจำ EP ที่ 46 นะครับผมในวันศุกร์นี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมสวัสดี แฟนคลับนะครับผมร้านทีเจคนมักซาวขอนแก่นทุกๆคนเลยนะครับผมก่อนอื่นนะครับผมขออนุญาตแนะนำตัวนะครับผมสราวุธตนนทองนะครับร้านทีเจคนมักซาวขอนแก่นนะครับรับซื้อขายนะครับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นสินค้าเครื่องเสียงกลางแจ้งมือ2นะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่จะขายนะครับติดต่อกันเข้ามาได้ที่เบอร์ไลน์นะครับ 0835936564 นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ที่หน้าจออยู่ด้านล่างนะครับ 0835936564 นะครับก่อนอื่นนะครับผมที่จะไปรับชมใน EP นี้นะครับผมอย่าลืมฝากกดติดตามนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดสินค้าที่เราชอบนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมมีสินค้าหลาย ๆ อย่างนะครับที่จะมานำเสนอนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจตัวไหนก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับสายด่วนสายตรงนะครับ 0835936564 ครับไปชมกันที่ตู้ลำโพงเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับตู้ลำโพงนะครับจะเป็นตู้ W นะครับจะเป็นตู้ W นะครับพร้อมดอกนะครับผมพร้อมดอกนะครับใบละ 2,500 นะครับผมพร้อมดอกเดิมๆนะครับใช้งานปกติเลยนะครับมีเข้ามาอยู่ 4 ใบด้วยกันนะครับมีเข้ามาอยู่ 4 ใบด้วยกันนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับใบละ 2,500 นะครับพร้อมใช้งานนะครับเป็นตู้ W นะครับตู้ W พร้อมใช้งานนะครับตู้ W พร้อมใช้งานนะครับเดี๋ยว ผมจะเอาตลับเม็ดนะครับเดี๋ยวตลับเม็ดวัดให้ดูนะครับสำหรับลูกค้า นะครับเป็นตู้ W นะครับผมมีเข้ามาอยู่ 4 ใบด้วยกันนะครับผมใช้งานปกติเลยนะครับสำหรับตู้ 18 นิ้วนะครับใบละ 2,500 เท่านั้นนะครับผมพร้อมใช้งานนะครับใบละ 2,500 บาทเท่านั้นนะครับมี หน้ากว้างอยู่ที่ 110 เซนนะครับ110 เซนนะครับความสูงนะครับความสูงอยู่ที่ 56 นะครับสูง 56 นะครับกว้าง 110 สูง 56 ลึกอยู่ที่ 76 นะครับมีเข้ามาอยู่ 4 ใบนะครับสภาพสวยๆเลยไม้อัดแท้นะครับผมใช้งานปกตินะครับเครื่องไอ้ดอกเดิมๆนะครับมีเข้ามาอยู่ 4 ใบใบละ 2,500 บาทนะครับสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็ฮอนนะครับผมฮอนนะครับมีเข้ามาอยู่ 4 ตัวนะครับฮอนมีเข้ามาอยู่ 4 ตัวนะครับฮอนพร้อมใช้งานเลยนะครับพร้อมปากนะครับพร้อมปากพร้อมใช้งานนะครับพร้อมตูดนะครับ มีเข้ามาอยู่ 4 ตัว นะครับ1 2นะครับแล้วก็3 4นะครับผมมีเข้ามาอยู่2คู่นะครับมีเข้ามาอยู่2คู่นะครับฮอน นะครับเปิดราคาอยู่ที่คู่ละ 2,500 บาทนะครับผมคู่ละ 2,500 บาทนะครับ1คู่นะครับคู่ละนะครับผมคู่ละ 2,500 บาทนะครับคู่ละ 2,500 บาทนะครับสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยแล้วก็ตู้เสียงกลางนะครับผมเป็นตู้12นิ้วนะครับเป็น1x1นะครับ12นิ้วนะครับเป็น1x1มีเข้ามาอยู่2ใบนะครับมีเข้ามาอยู่2ใบนะครับเราจัดโปรนะครับจัดโปรให้ลูกค้าเลยแล้วกันนะครับผมใบละ 1,800 บาทนะครับพร้อมใช้งานนะครับผมใบละ 1,800 บาทนะครับแบบนี้เลยนะครับสภาพนี้เลยนะครับใบละ 1,800 บาทนะครับ1,800 บาทนะครับแบ่งปันนะครับราคาแบ่งปัน FC ร้าน TG คนมักซาวขอนแก่นนะครับผมสำหรับลูกค้างบน้อยทุนน้อยนะครับแต่คุณภาพดีนะครับผมเป็นดอกเดิมๆนะครับดอกอบอ้อมนะครับผมพร้อมแหลมเลยนะครับใบละ 1,800 บาทนะครับสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็สายนะครับผมจะเป็นสายตัวนี้นะครับจะเป็นสายไม้นะครับผม XLR นะครับมีความยาวอยู่ที่ประมาณ10กว่าเมตรนะ2เส้นนะครับผมมีเข้ามาอยู่2เส้นยาวๆเลย นะครับผมน่าจะ10กว่าเมตรนะครับเกือบ20 เมตรแล้วกันนะครับผมมี2เส้นนะครับมี2เส้น นะครับผมคู่นี้นะครับในราคา ในราคา 450 บาทไปนะครับผม450 บาทนะนี่ นะครับในราคา450 บาทนะครับในราคา450 บาท นะครับในราคา450 บาทแล้วก็สายเบอร์4นะครับผมสายเบอร์4นะครับสายเบอร์4น่าจะยาวประมาณตัวนี้10กว่าเมตรนะครับ เนี่ยตัวนี้สายเบอร์4นะตามสายไฟนะครับผม นี่เลยยี่ห้อนี้เลยนะครับ ยาสกินะครับผมยาสกินะครับ นี่เลยนะครับ สำหรับสายเบอร์4นี้นะครับในราคา300 บาทนะครับ300 บาทนะครับ300 บาทแล้วก็ไปที่สายเต็นท์นะครับผม สายเต็นท์สายหลอดนะครับ กองนี้เลยนะครับผม ยกกองไปเลยนะครับยกกองไปเลยในราคา450 บาทนะครับในราคา450 บาท นะครับสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผมแล้วก็ สายสัญญาณนะครับ นี่สายสัญญาณนะครับ สายสัญญาณ นี่ยกกองไปเลยนะครับผม ในราคา550นะครับผม550 บาทนั่นเอง นะครับนี่550 บาทนะครับสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็ตู้ BB นะครับจะเป็นตู้15 นิ้ว นะครับช่างอีทนะครับผม BB 15 นิ้วนะครับหน้ากว้างอยู่ที่48 เซนนะครับสูง66นะครับสูง66นะครับลึก 57นะครับผมสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยตู้พร้อมดอกนะครับเป็นตู้อาจารย์อิทนะครับพร้อมดอกใบละ 2,500 นะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับผมใบละ 2,500 บาทนะครับผมเป็นตู้ BV นะครับ BV ช่างอิทนะครับผม15 นิ้วนะครับ BV ช่างอิท15 นิ้วนะครับผมใบละ 2,500 บาทเท่านั้นเองนะครับผมใบละ 2,500 บาทเท่านั้นนะครับสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้เลย แล้วก็ตู้เบสนะครับผมอีกหนึ่งค่ายแล้วกันนะครับผมนี่ผมนี่เลยนะครับผมมีอยู่4ใบนะครับมีอยู่4ใบนะครับผมจัดโปรให้ลูกค้าเลยนะครับผมจัดโปรสำหรับ EP ที่46นะครับประจำวันที่13นะครับผมประจำวันศุกร์นะครับที่13มิถุนายน2568นะครับผมมีอยู่4ใบนะครับใบละ 2,300 บาทพร้อมใช้งานนะครับผมเป็นดอกโค้งหล่อนะเป็นดอกโค้งหล่อนะพร้อมใช้งานนะครับใบละ 2,300 บาทไปนะครับใบละ 2,300 บาทนะครับใบละ 2,300 บาทนะครับจัดโปรนะครับบอกได้เลยว่าจัดโปรนะครับของถูกนะครับผมใช้งานปกติเลยทั้ง4ใบนะครับใบละ 2,300 บาทนะครับใบละ 2,300 บาทนะครับผมตู้ 18 นิ้วนะครับตู้เบสนะครับ18 นิ้วนะครับสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผมที่ 0835936564 นะครับแล้วก็ฝาก FC นะครับผมที่จะขายเครื่องเสียงนะครับติดต่อกันที่เบอร์ 0835936564 ได้เลยนะครับรับซื้อทั่วประเทศไทยนะครับผมหรือแลกเปลี่ยนตีเทิร์นได้ที่ร้าน TJ คนมักซาวขอนแก่นได้เลยนะครับเพิ่มเราลูกค้าท่านใดที่จะขายนะครับผมเรารับซื้อนะครับผมขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับมาที่สายลำโพงกันต่อเลยแล้วกันนะครับ สายลำโพงนะครับผมสายลำโพงมีเยอะเลยนะครับผมสายลำโพงมีเยอะเลย นะครับเอาใครจะเหมานะครับผมหรือจะเหมาจะแยกได้เลยนะครับจะเหมาจะแยกได้เลยนะครับสายลำโพงนะครับทำสายลำโพงสายไฟได้เลยนะครับมี1ม้วนนะครับผม2นะครับ3ม้วนใหญ่ นะครับ4 5 6 7นะครับ7ม้วนนะครับอ่ะ ผมขายเหมาแล้วก็แบ่งปันให้ลูกค้าเลยนะครับ1,700 บาทไปนะครับ7ม้วนนะครับ 1,700 บาทนะครับนี่ขายเหมาไปเลย7ม้วนนะครับผม7ม้วนนะ7ม้วนไม่ถึงม้วนละ300เนาะ ยังไม่ถึงม้วนละ300นะครับผม7ม้วนนะครับ 1,700 บาทนะครับถ้าม้วนละ300ก็ 2,100 นะครับแต่ว่าอันนี้ผมรับแค่ 1,700 บาทนะครับ7ม้วน
100
นะครับ7ม้วนนะครับผม ขายหมอไปเลยนะครับ 1,700 บาทนะครับนี่ยกไปเลยนะครับยกไปเลยนะครับมีแต่ม้วนใหญ่ๆนะครับผมทั้งสายไฟสายลำโพงได้หมดเลยเบอร์ 2.5 ก็มีนะครับขายหมอไปเลยนะครับผมเบอร์ 2.5 ก็มีนะครับ ม้วนใหญ่ๆไปเลยนะครับ 1,700 บาทนะครับใครรับได้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่รับได้ก็รับไปเลยนะครับ 1,700 บาทนะครับสนใจก็สอบถามกันเข้ามานะครับไปกันที่ power amp นะครับ power amp นะครับตัวนี้นะครับจะเป็น Power ประกอบสเปคแรงนะครับหม้อแปลงลูกใหญ่นะครับผม หม้อแปลงลูกใหญ่นะครับ TR ฝั่งละ1 2 3 4 5 6 7 คู่นะครับผม ฝั่งละ 7 คู่นะครับ ในราคานะครับผมในราคา 3,950 บาทนะครับผม3,950 บาทนะครับประกอบใหม่แพงแน่นอนนะครับผมประกอบใหม่แพงแน่นอนนะครับ 3,950 บาทนะครับผมสำหรับ power amp ประกอบนะครับสำหรับ power amp ประกอบแท่นนี้นะครับผม นี่เลยนะครับผมสภาพสวยๆเลยนะครับ3,950 บาทนะครับ 3,950 บาทแล้วกันนะครับผมแล้วก็ ไปที่ power amp หน้าลายนะครับจะเป็น NPE นะครับ NPE รุ่นABT นะครับ ตัวนี้นะครับน่าจะ300 วัตต์นะครับผมนี่ นะครับ นะครับเราเปิดราคาอยู่ที่ ท่านละ 3,250 บาทนะครับผม 3,250 บาทนะครับ3,250 บาท นะครับผมด้านหลังจะเป็นแบตเตอรี่ 24 โวลต์ได้นะครับผม ด้านหลังจะเป็นแบตเตอรี่ 24 โวลต์ได้นะครับ สภาพสวยๆเลยบอกได้เลยว่าเครื่องนี้นะครับผม สภาพสวยแน่นอนนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ ทักสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับที่ 0835936564 นะครับแล้วก็ Power Amp นะครับผมจะเป็น Power Amp Entech นะครับ Entech D 3006 RMS นะครับEntech D 3006 RMS นะครับเครื่องนี้นะครับเราจัดโปรนะครับจัดโปรจัดไปนะครับในราคาเครื่องละ 5,990 บาทนะครับ5,990 บาทนะครับสำหรับEntech 3600นะครับ18 นิ้ว channel ละ 4 ดอกสบายนะครับผม3,600 วัตต์นะครับ5,990 บาทนะครับเราจัดโปรนะครับจัดโปรให้ลูกค้า FC ร้าน TJ คนมักซาวขอนแก่นได้รับชมนะครับผมแล้วก็ประกอบการตัดสินใจนะครับผมขับเบียดนะครับ18 นิ้ว channel ละ 3-4 ดอกกันเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ทักสอบถามกันเข้ามาได้เรื่อยพี่น้องเด้อนะครับผมแล้วก็ไปที่ mix นะครับ mix เข้ามาอยู่ 3 ตัวสวยๆเลยนะครับผมจะเป็น mix ทาดานะครับ mix ทาดานะครับในราคา 1,500 บาทนะครับผมในราคา 1,500 บาทนะ mix ทาดานะครับผม 1,500 บาทนะครับ1,500 บาท สนใจก็ inbox นะครับผมหรือนะครับเบอร์ไลน์นะครับเบอร์เก่าเบอร์เดิมเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมหรือจะเข้ามาเบิ่งในที่ร้านทีเจคนมักซาวขอนแก่นนะครับผมตั้งอยู่บ้านงิ้วตำบลสาวัตถีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับไปมาบ่ถูกนะพี่น้องเนาะเข้าไปที่ Google Map นะครับผมพิมพ์ร้านทีเจคนมักซาวขอนแก่นเป็นภาษาไทยได้เลยนะครับผมแล้วก็ mix นะครับอีกหนึ่งตัวนะครับรุ่น MG 10XU นะครับผม สำหรับตัวนี้นะครับในราคา 2,500 บาทนะครับ 2,500 บาท นะครับ 2,500 บาทเท่านั้นนะครับเพียงตัวละ นะครับเครื่องละ 2,500 บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็ mix Alto นะครับ mix Alto นะครับจะเป็นรุ่น100 FX นะครับผม100 FX นะครับใช้งานปกติเอฟเฟกออกปกตินะครับผมทุกช่องทุก channel เลยนะครับทุกช่องทุก channel เลยนะครับ เราเปิดราคาอยู่ที่ นะครับเราเปิดราคาอยู่ที่ 2,200 บาทนะครับ 2,200 บาท นะครับสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็ mix ตัวใหญ่อีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับนากาชินะครับสำหรับนากาชิเสียงดีนะครับผมเสียงดีเสียงใสนะครับผมเอฟเฟกต์หวานๆนะครับสำหรับค่ายนากาชินะครับสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับผม แล้วก็ไปปิดท้ายกันที่ Power Amp นะครับผมPower Amp เล็กๆอีกหนึ่งตัวนะครับอีกหนึ่งค่ายนะครับสำหรับตัวนี้เลยนะครับผม สำหรับแท่นี้นะครับเราเปิดราคาอยู่ที่แท่นละ 2,500 บาทนะครับแท่นละ 2,500 บาทนะครับสำหรับงบน้อยนะครับงบน้อยสเปคแรงนะครับงบน้อยสเปคแรงเสียงใสๆหวานๆนะครับผมสำหรับ Power Amp นะครับสำหรับ Power Amp นะครับแท่นละ 2,500 บาท นะครับสนใจตัวไหนก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์โทรศัพท์นะครับผม083นะครับ593 6564เดี๋ยวพี่น้องเด้อนะครับผมสำหรับสายด่วนสายตรงนะครับสนใจตัวไหนก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับแต่อย่าลืมนะครับผมสำหรับลูกค้าที่รับชมอยู่นะครับฝากด้วยนะครับผมฝากกดติดตามนะครับกดไลค์ให้หน่อยนะครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์นะครับแล้วก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ร้านเล็กๆนะครับผมร้าน TJ คนมักซาวขอนแก่นนะครับเป็นร้านท้ายหมู่บ้านนะครับผมฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องเลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรนะครับผมเพียงแค่รับชมก็ดีใจแล้วแล้วก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากด้วยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่จะขายเครื่องเสียงนะครับติดต่อเราเข้ามาได้เลยที่เบอร์ด้านล่างเลยนะครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับขอบคุณกำลังใจทุกๆกำลังใจนะครับขอให้ลูกค้าทุกท่านนะครับจงสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์และแข็งแรงลำลำรวยๆทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมพบกันใหม่ใน EP หน้านะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ